ช่วงนี้ มีมหกรรมกีฬา ที่ผู้คนทั้งโลก ติดตามนะรวมทั้งคนไทยด้วย คือการ แข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปนะเรียกว่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็เริ่มมาได้ ครึ่งเดือนแล้ว แล้วก็จะยาวไปจนถึงกลางเดือนหน้า หลายคนก็ ไม่ได้สนใจอะไรอย่างอื่นเลยนะสนใจแต่ การแข่งขัน นัดนี้แหละ และบางคนก็มีแต่พูดถึงเรื่องนี้แหละ เมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย มีนัดสำคัญนัดหนึ่งนะ ในสายตาแฟนบอล ก็คือ นัดที่ โปรตุเกสแข่งกับตุรกี โปรตุเกสชนะ สามศูนย์ อันนี้ก็ไม่เกินความคาดหมาย แต่ที่คนพูดถึงมากนะ ก็คือประตูแรกนะ นาทีที่ยี่สิบ ตอนนั้นเนี่ย โรนัลโดเนี่ย ซึ่งเป็นขวัญใจ นะ ของ แฟนบอลทั่วโลกเนี่ย เลี้ยงเดี่ยวเข้าไปถึงหน้าประตู ประจันหน้ากับประตู กองหลังตุรกีนี่ วิ่งมาไม่ทันเพราะขึ้นสูงมาก ที่จริงจะว่าคริสเตียโนเอ่อคริสจะว่าโรนัลโดเลี้ยงเดี่ยวก็ไม่ถูกนะเพราะว่า ใกล้ๆเขาเนี่ยก็มีเพื่อนร่วมทีมอีกคนหนึ่ง วิ่งตามมาด้วยคริสเตียโนเนี่ยโรนัลโดเนี่ยนะ เมื่อประจันหน้ากับประตูเนี่ย แทนที่เขาจะ เลี้ยงหลบประตู แล้วก็ยิงเข้าไปเลยหรือว่ายิงผ่านมือประตู อย่างที่เขา ชอบทำบ่อยๆ เขากลับทำสิ่งที่คนไม่นึกถึงนะ คือส่งไปให้เพื่อน ซึ่งเป็นรุ่นน้อง และบังเอิญอยู่ใน ตำแหน่งที่ดีกว่านะคืออยู่กลางประตู เบอร์นาโดซิลวานะก็ เลยยิงลูกนั้นเข้าประตูไปเลย คนหลายคนน่ะประหลาดใจมาก เพราะปกติ โรนัลโดนี่ ถ้าเจอรูปแบบนี้นี่เขาจะแสดงฝีมือนะ ว่า ประตูนี่ทำอะไรเขาไม่ได้ เขาก็อาจจะแค่เลี้ยงหลบ แล้วก็เตะลูกเข้าประตูเบาๆ หรือไม่ก็ยิงผ่านมือผ่านเท้า ลอดวางขาของประตู อันนี้ นะ เป็นสิ่งที่ ไม่ยากเลยนะสำหรับโรนัลโดแล้วเขาก็ชอบทำเพราะ ต้องการ แสดงความสามารถ ว่าเป็นนักฟุตบอลระดับโลกนะ แล้วเขาก็ ชอบ ใช้โอกาสแบบนี้ เพิ่มสถิติให้กับตัวเอง จนมันกระทั่งบางทีเนี่ยมีคนบ่นว่าเนี่ย ชอบเป็นดารา จะยิงเข้าประตูคนเดียวเลยนะไม่เปิดโอกาสให้คนอื่น แต่นัดนี้เนี่ย โรนัลโดทำสิ่งที่คนไม่คาดคิดนะ แทนที่จะยิง เพื่อเพิ่มสถิติตัวเองนะ กลับส่งให้เพื่อนร่วมทีม ให้เขาได้มีโอกาสยิงเข้า เฮ้ยคนชื่นชมมากเลยนะ ว่าโรนัลโดนี่มีน้ำใจ ไม่นึกถึงแต่ตัวเองนะ แต่ว่านึกถึงชัยชนะของทีมแล้วก็นึกถึง เพื่อนรุ่นน้อง สมกับเป็นกัปตันทีมนะ โรนัลโดเนี่ยยิงประตู ไม่ได้เลยนะนัดนี้ แต่คนก็ชื่นชมพูดถึงมาก เพราะว่ามันแสดงถึงความมีน้ำใจ ในการที่คนเรานี่จะยิงประตูเข้านี่เป็นเรื่องยากนะ แต่การที่คนเรายอมสละโอกาสที่จะยิงประตู เพิ่มสถิติให้ตัวเองนะแต่เปิดโอกาสให้คนอื่นได้ยิงเข้านี่เป็นเรื่องที่ยากกว่า นะและเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากนะ มันก็ชี้เห็นนะว่า ไอ้การยิงประตูเข้าเนี่ย มันไม่น่าสรรเสริญเท่ากับการที่เปิดโอกาสให้คนอื่นเขา ได้ยิงประตู ผู้อย่างนึงคือว่าแทนที่จะได้ประตูกับให้ประตูแก่คนอื่น อันนี้คือสิ่งที่น่าชื่นชมมากกว่า เมื่อสักสามสิบหกปีก่อนนะ มีการแข่งกีฬาโอลิมปิก แล้วกีฬาหนึ่งนะที่ คนสนใจก็กีฬาเรือใบนะ เพราะปีนั้นนี่ ตัวเต็งเนี่ยมีหลายชาติ ชาตินึงคือแคนาดานะ ตัวเต็งก็คือแลรี่เลอมิกซ์นะ เขาก็หมายมั่นนะ ว่าจะ ได้เหรียญทองจากกีฬาชนิดนี้ และวันที่ลงแข่งปรากฏว่า เขาตามติดมาเป็นที่สอง เขาก็พยายามเร่งนะ เร่งเรียกว่า ติดตาม เบอร์หนึ่งนี่ติดติดเลย แล้วเขามั่นใจว่านี่จะสามารถถึงที่หมายก่อน คนที่นำหน้าเขาได้ แต่บังเอิญเนี่ยเขา มองเห็น เรือใบของทีมสิงคโปร์ของนัก ของนักกีฬาชาวสิงคโปร์เนี่ย เกิดอับปาง กลางทะเลเลย แล้วก็นักกีฬาสิงคโปร์วันนั้นเนี่ยก็กำลังลอยคออยู่กลางทะเล ลมก็แรง กลัวว่าอาจจะเป็นอันตรายได้ แลรี่เลอมิสนี่ทำยังไงนะ จะแล่น เรือใบต่อไป แล้วก็ชิงเหรียญทอง ให้กับประเทศชาติ หรือว่า ไปช่วยเพื่อน ต่างชาติชาวสิงคโปร์ ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย เขาก็หมดสิทธิ์นะ ชนะเลิศ แต่ปรากฏว่าแลรี่เลอมิสเนี่ย แกเลือกทำอย่างหลังนะ บังคับเรือออกนอกเส้นทางเลย แล้วไปช่วยนักกีฬาสิงคโปร์ ปลอดภัยรอดตาย แต่เขาถึงเส้นชัยเนี่ย อันดับที่สิบเอ็ด โอ้ไม่ติดแล้วนะไม่ติดหนึ่งในสามเลย แต่เขาภูมิใจนะ เขาภูมิใจที่ เขาได้ช่วยเพื่อน แม้จะไม่ได้รู้จักกันเลย ปีนั้นเนี่ย เราไม่รู้นะว่าใครได้เหรียญทองกีฬาเรือใบ แต่ว่าชื่อแลรี่ไลมิสเนี่ย ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของกีฬาโอลิมปิก ทั้งที่ ตามมาเป็นที่สิบเอ็ดนะ เพราะอะไรนะเพราะเขามีน้ำใจนักกีฬา เขาไม่ได้เก่งอย่างเดียวนะแต่เขามีคุณธรรมด้วย บางครั้งเนี่ย เราจำไม่ได้หรอกนะ ว่า ใครได้แชมป์ แต่ผู้คนจะจดจำนะคนที่เสียสละ นะ มีคุณธรรม นะยอมสละโอกาสที่จะได้แชมป์ยอมสละเหรียญทองเพื่อไปช่วยเพื่อนมนุษย์ หรือแสดงน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ เป็นการที่คนเรานี่ คิดแต่จะเอาอย่างเดียวนี่มัน มันไม่พอนะมันต้องคิดถึงการให้ด้วย ไอ้การได้แชมป์หรือการยิงประตูเข้านี่อย่างที่บอกนะ เป็นเรื่องยากก็จริง แต่การสละ โอกาสที่จะได้แชมป์สละโอกาสที่จะยิงประตูเข้าเพื่อให้เพื่อน ร่วมทีม เขาได้ยิงประตู หรือว่า สละโอกาสเพื่อไปช่วยเพื่อนมนุษย์ที่กำลังลำบากเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ ทำได้ยากกว่า และเพราะฉะนั้นใครที่ทำได้เนี่ย จึงได้รับการชื่นชมสรรเสริญนะ อันนี้เป็นคุณธรรมนะที่ เราทุกคนเนี่ยควรจะตระหนัก อย่าคิดถึงแต่การได้ แต่ลองนึกถึงการให้ด้วย เพราะว่า เอาเข้าจริงๆเนี่ยถึงเวลาที่คนเราจะ กำลังจะหมดลมเนี่ย เมื่อคนเราใกล้จะตายเนี่ยมันไม่ค่อยได้คิดหรอกว่า มีอะไรได้อะไร สิ่งนั้นไม่ได้ช่วยเลยกลับทำให้ทุกข์ซะอีก แต่สิ่งที่ทำให้เราภูมิใจ ในชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็สามารถที่จะ ยอมรับความตายได้คือการที่เราได้ทำความดี ได้ช่วยเหลือผู้คน ได้เสียสละ ได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า ไอ้เงินทองที่ได้หรือรางวัลที่ได้เนี่ย ควรอาจจะพูดถึงชั่วคราว แต่ที่คนเขาจะกล่าวถึงยาวนานคือความเสียสละความมีน้ำใจความเอื้อเฟื้อ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญกว่า ซึ่งนับวันในวงการกีฬาก็จะ ลบเลือนไปนะ แต่ว่าสิ่งที่โรนัลโดทำนี่มันชี้ให้เห็นเลยนะว่า การยิงประตูเนี่ยเข้าเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับการที่ เปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้ยิง อันนี้คือน้ำใจนะที่ใครๆก็สรรเสริญ อ่ะเตรียมรับพร ที่ตั้งปฏิตังตุมหังคอยตะผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สาพีติโยวิวัชชันตุความตรายทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย ตรายอย่ามีแก่ท่าน ขีทีฆายุโกภวะอันจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสิบประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวันตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ